สวัสดีครับวันนี้จะพามากราบไหว้ขอพร หลวงพ่อโตแห่งวัดเขียน หรือชาวบ้านจะเรียกว่าวัดเขมร หลวงพ่อโตแห่งวัดเขียนนี้เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะล้านช้างที่องค์ใหญ่มากครับ อยู่ที่วัดเขียนภายในตัวเมืองขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและนี่ก็คือวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อโตด้านใน เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปกราบไหว้ขอพรพร้อม ๆ กัน ด้านหน้าก็จะมีหลวงพ่อโตจำลองให้สามารถปิดทองคำเปลวได้ ปิดได้องค์จำลองนะครับ ด้านหน้าวิหาร และเมื่อเข้าไปก็จะพบกับความยิ่งใหญ่ และความสวยงามในพุทธศิลป์ของหลวงพ่อโตแห่งวัดเขียนองค์นี้ครับ ชาวบ้านเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก หากใครได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดศรีสะเกษและอำเภอขุขันธ์ก็ต้องไม่พลาดที่จะเข้ามากราบไหว้ขอพรนะครับ หลวงพ่อท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มาก สร้างตั้งแต่ในยุคของเจ้าเมืองขุขันธ์กันเลยทีเดียว งดงามและยิ่งใหญ่มากครับ